สวัสดีครับ
กูตบมือซิงเสียง
อ๋อเสียง
<laughs>
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สวัสดีคร
สัวัสดีครับผมโบ๊ทโตแล้วครับ
บ ครับผมพี่นุ๊กโตแล้วครับผม วันนี้ อะไรนะกูคนรันใช่ไหม วันนี้ครับผมเรามี starter ใหม่นะครับผม starter เปลี่ยนผ่าน
นี่
นี่ starter เปลี่ยนผ่านนะครับผมซึ่ง พี่นุ๊กเปิดแล้ว
ขโมยขโมยขโมยอันนู้นนู้นนู้นนี่เปลี่ยนผ่าน
พี่นุ๊กเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันในช่องพี่นุ๊กก็ได้ในกัปตันการ์ดก็ได้นะครับผม
ได้นี่ในช่องกัปตันการนะครับ
ทีนี้นี่เราก็เลยจะมาเล่นอะไรกับพี่โบ๊ทหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพี่นุ๊กจะเปิดเพิ่มอีก2แถวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุ๊กก็เลยแบ่งให้พี่โบ๊ทแถวหนึ่ง เราเล่นระบบนี้กันดีกว่าพี่โบ๊ท
ยังไงครับพี่นุ๊ก
ระบบ draft
รับ
ใน starter เปลี่ยนผ่านเนี่ยมันจะมี ตัว V Star V Max ตามที่เห็นตรงนี้เลย
12แบบ
12แบบเดี๋ยวเราผัดกันเลือกคนละตัวเรา
นี่
draft กันไปคนละ6ตัว
ใช่
ถ้าเปิด starter ออกมาแล้วเจอตัวที่เรา draft ฝ่ายตรงข้ามจะต้อง ได้รับความอร่อยไปนี่เรามีฮาริโบแฮปปี้โคล่า
มันคือ
นะครับผมก็คืออมฮาริโบไป2ชิ้น
2ชิ้นเหรอ
ใช่เราใช้คำว่าอมนะครับถ้าจับได้ว่าเคี้ยวจะโดนดีดมะกอก
มา อมมาครับ โอเคไม่เคี้ยวก็ได้
เราจะอมนะครับอมนะครับผม
อมเข้าไป เออพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ถ้าท้ายคลิปน้ำลายยืดก็รับผิดชอบตัวเอง
โอเคครับ
นะครับผม
มา
ดับก่อนเลยว่าใครจะเอาอะไรบ้าง
ดับก่อนเลย ผมไม่รู้พี่โบ๊ทไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับพี่โบ๊ทเลือกก่อน เอ้ยชอบ ไคลิกี้
ใครที่มีสีมือใช่ไหมพี่นุ๊กเลือก VMAX เหมือนกันพี่นุ๊กเลือกเป็นเซราล่า VMAX
เอา เหลือวีแม็กอีกตัวอ่ะเอาดีออกซิสก็ได้
นะครับผมให้พี่นุ๊กเลือกเซราล่าอีกตัวหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเซราล่า V กับ V Star ถ้าพี่นุ๊กเปิดเซราล่าสนุกเลย
เฮ้ย เอ๊ งั้นเอาดีออกซิส
โอเค
เฮ้ยไม่ยอมหรอกเลย
พี่นุ๊กเลือกเป็นลิซาดอน
ไอ้ลิตต้น เอาลิเฟียชอบทัดพืชนี่
พี่นุ๊กเอากราเซียครับผมกราเซีย V Star
เฮ้ยกาเซียวีสตาร์ เอาซามาเซียนตา
พี่นุ๊กเปิดเป็นซาเชียน
ซาเชียนตัวสุดท้าย พี่นุ๊กได้สายฟ้าไปเยอะแล้วพี่โบ๊ทเอาบ้างโหลดต่อม
พี่นุ๊กก็เป็นไดเคนจิ V Star ไปสุดท้ายนะครับผม
โอเค นี่
ซึ่งพี่นุ๊กบอกว่าตรงนี้พี่นุ๊กจำไม่ได้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราแกะแล้วเราแกะข้างในดูเลยก็ได้
มาดูกันเดี๋ยวเราเลื่อนนี้ขึ้นข้างบนแล้วกันของใครเป็นของใครเนาะ
ว่าข้างในเป็นตัวอะไร ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะขวางที่แกะเอ้ย
ถ้าเราเปิดเจอหนึ่งในนี้เราตรงข้าม
ของตรงข้าม
2ชิ้น
2ชิ้นจัดไปครับพี่นุ๊ก
โคลา 2 ขวดโคลา2ขวด
โคลา2ขวดจัดไปครับพี่นุ๊ก
ไปครับผมอันนี้นะครับผมเป็น V Starter ใหม่ที่จะวางขายในวันที่ 11 น่าจะเป็นวันที่ออนมั้งถ้าพี่บดตัดทันนะครับผมเป็น V Starter Deck เปลี่ยนผ่านนะครับผมกล่องหนึ่ง199 บาท ครับผมแล้วก็1กล่องเนี่ยมีการ์ดทั้งหมด60ใบพร้อมเล่นเลย
พร้อมได้เลยเปิดมาสับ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 
ใช่ครับผม เล่นได้เลยใช่เลย
ไฟเลย เหมือนกับที่เราเคยสับมาเล่นกันสตาร์เตอร์ battle กัน
starter battle starter battle ประมาณนั้นครับผมแล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้างเรามาดูเลย รีวิวคร่าวๆครับ
ใช่ ใครอยากดูว่า 12 แบบมีอะไรบ้างครบถ้วนนะครับ ไปดูได้ที่ช่อง
กัปตันคาร์ด
กัปตันจอร์ดเลยเดี๋ยวลิงก์ช่องอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม โอเคครับในกล่องนะครับผมก็จะมีนี่คู่มือนะครับผมสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นนะครับจะมีบอกว่าอุปกรณ์ต้องใช้อะไรนะครับผมการ์ดมีประเภทอะไรบ้างต้องเล่นยังไง step ประมาณไหนนะครับผมก็จะมีอยู่ในคู่มือคู่นี้นะครับผมถ้าอยากดูละเอียดละเอียดแนะนำให้ดูลอง search ใน YouTube ก็ได้ทาง Official เนี่ยเขาก็ทำวิธีการเล่นอยู่ มันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นมาก็จะมีตัวนับ damage ตัวนับ damage ก็คือเวลาเราโจมตีกันเนี่ยเราจะต้องวางตัวนับ damage แบบนี้ เขาก็จะมีมาให้เป็นกระดาษแล้วก็กดปุ๊บออกมาได้
โอ้เดี๋ยวนี้มี V-Star มาให้ด้วยแล้ว
ใช่เนื่องจากบล็อกนี้มี
ก่อนหน้านี้ไม่มี
V-Star V Max นะครับผมก็เลยมีป้าย V-Star มาให้นะครับผม V-Star มันถ้าไม่ตายใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับผมใช้แบบปุ๊บมันก็คว่ำแบบนี้นะแล้วก็มีสถานะผิดปกติที่เราต้องวางมาก็คือสถานะของใหม่แล้วก็ติดพิษตัว deck นี้นะครับผมจะมีการ์ดทั้งหมด60ใบอยู่ในห่อนี้นะครับผมซึ่งถ้า เปิดข้างหน้าจริงๆข้างหน้าเป็นตัวอะไรเราก็สามารถรู้ได้เลยลองไปดูคลิปช่องพี่นุกก็ได้แต่ว่าสล็อตด้านหลังเป็นแบบสุ่ม สล็อตด้านหลังจะเป็นแบบสุ่มนะ ทีนี้ครับผม พี่นุกเปิดได้สายฟ้าแหละ
ข้างในต้องเป็นสายฟ้าแน่นอน
ใช่ข้างในก็น่าจะเป็นท่าสายฟ้า
โลตอม
โรตอม
<laughs> โลตอม
พี่ นุกเปิดได้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะมีช่อนจี้ มีเป็นสายฟ้ามีโมโคโคมีลี
เห็นไหมมีโลตอม
ใช่มีโรตอมแต่ว่าไม่ใช่ V-Star ที่เราตามหากันนะ
อ๋อโอเค
ใน item เป็น Super Ball 2 Hyper Ball นะครับผมเป็นสายฟ้า
มีไฮเปอร์บอลด้วย
เซราโอรา VMAX
โดนก่อนเลย
นะครับผมไม่เป็นไรเราของอร่อยของช่วงแรกๆมันสบายๆอยู่แล้ว
มามันยังอร่อยอยู่
การเปิด starter ครับครึ่งแรกเป็นชุดหนึ่งครึ่งหลังจะเป็นอีกชุดหนึ่งซึ่งสล็อตนี้ก็สุ่มนะครับผม
สลัดสุ่มเหมือนเดิม
ใช่ข้างหลังเนี่ยได้สุ่มเป็นธาตุน้ำ
ได้เลย นี่สุ่มน้ำ
ใช่ก็มี item เป็นสับเปลี่ยนโปเกมอนโปเกมอน catcher support นะครับเป็น support จั่วพวกซาน่าจุนงานวิจัยคำสั่งบอสได้คำสั่งบอสหนึ่งใบ
มีคำสั่งบอสด้วยว้าว
แล้วก็เป็นผู้ตัดสิน
มีนาสึด้วย
มีนาสึประมาณนี้นะครับ1 starter ได้ประมาณนี้ซึ่งพี่นุกได้เป็นเซราล่า VMAX
แกะมาเลย
พี่โบ๊ท
ไม่ยอมหรอกพี่นุ๊ก
เอาไปก่อน2ขวด
2 ขวด นี่แหละครับเพื่อนๆ2 ขวด
2ขวดเฮ้ยห้ามเคี้ยว
ห้ามเคี้ยวครับเพื่อน2 ขวด
สบาย
เอ้ยโถเอ้ยพูดรู้เรื่องลิ้นมันก็จะหนักๆหน่อยนะ
นะ
ลำบากเหมือนกันนะเอาละครับใต้ลิ้น
<laughs>
กระพุ้งแก้ม work สุดแล้วเนี่ย
โอเค
อันนี้รู้เรื่องแล้วนะครับไป
ใช่
เฮ้ ต้องแกะไหมพี่นุ๊ก
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยครับเอามา
แกะเลย
เห็นว่ากล่องนี้มีดับแพด
ใช่กล่องนี้มีดักแพด
ด้วย
ซึ่งดักแพดน่าจะมากับเจ้าไดเคนคิวีสตาร์
ได้คือชีวิตสตาร์อยู
อยู่นี่
่นู่น
อ่ะอันนี้เปิดเป็นชอนชีได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะ
ใช่ไหมแสดงว่าต้องเหมือนกันแน่นอน
ลายสายฟ้าข้างหลังนี่นะจะเป็นเซราล่าวีแม็กเหมือนกัน เสร็จแล้วถัดจากเซราล่าวีแม็กก็จะเป็นสล็อตสุ่มอีกชุดหนึ่ง
เป็นพืช นี่สุ่มพืชเหรอ
ใช่เป็นสุ่มพืช
อ๋อแต่สุ่มข้างหลังมันจะไม่มีพวก V Max V Star เปิดเคี้ยวแน่เลยว่ะเพื่อนๆ
<laughs> น้ำลายสอกันไปมีคำสั่งลอสมีนะ
ใบสุดท้าย เยอะเหมือนเดิม
support ใกล้ๆกันนี้เป็นรัสนะครับผมข้างหน้าเป็นรัส
พลังจิตพลังจิต
พลังจิตครับแน่นอนน่าจะนะ
น่าจะ พี่นุ๊ก
เดียวซีวีสตาร์นะครับผมไม่เกิดอะไรขึ้นนะเจ๊ แล้วก็ข้างหลังสุ่มเป็นธาตุต่อสู้
โดนแย่งเลย เมื่อ ถ้าต่อสู้ มีแล้วเปล่ามีอะไรดีๆเปล่า
ได้แล้ว มีอะไรดีๆไหมก็เป็น support พื้นฐานที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดเริ่มเล่นนะครับแล้วได้ support ชุดนี้ไปก็ซื้อไว้2กล่องอ่ะก็คือกำลังน่ารักเลย
เหล็
มันเอาไว้เล่นได้ใช่
กครับเพื่อนๆมีซามาเซียนต้ากับซาเซียน
เหล็กมี 2ตัว ซาเชียน
ซามาเซียนต้าซามาเซียนต้าเมทากอส
ใช่แล้ว
โดมิเลอร์
อือฮึ
ทำมาเป็นบ้าง
ธรรมชาติ
มอมีไฮเปอร์บอลมีไฮเปอร์บอลหมดเลยเนี่ย
มี เป็นบอลประจำภาค
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ
ซาเทียน
อะไรวะ
สบายสบาย
นี่มัน50-50แต่เนี้ยครึ่งครึ่งเนี่ย อ๋อข้างหลังเป็นพลังจิตนะครับเพื่อนๆอ๋อเป็นที่ตัวเดียวกันเป็นพลังจิตน้ำ
อ่ะ ใช่
อะไรอย่างสุดเซเรน่าด้วย
มีเซเรน่า มีเซเรน่าด้วยครับผมเซเรน่าออกมาในบล็อกนี้ด้วยก็คืออยู่ในสล็อตหลังแบบสุ่ม
อ๋อใบสุดท้ายเป็นใบสุ่มด้วยอีกหนึ่งใบ
ไม่เหมือนถึงว่าสล็อตข้างหลังครึ่งหลัง
อ๋อไปอยู่สล็อตครึ่งหลังแต่เป็นสล็อตสุ่ม
ใช่อาจจะโผล่มาอะไรเงี้ยซึ่งเซเรน่าในตลาดก็ใบละ60 บาท ได้เลยใช่ใช่ใช่
มีราคา
ถ้าเป็นการใช้ที่มีราคาออกมาของพี่นุ๊กเป็น พิกาชู สายฟ้าตัดตะเด
มันต้องเป็นโรตอมแน่นอน
ตัดตะเด โมโทลอสนะครับผมมีเทือกเขาสายฟ้าสายฟ้าชัวร์แล้วเป็น
ไอ้
เฮ้ย
อะไรวันนี้
น้ำเซราโอร่าไว้พี่ตัวจัดเลย2 ขวดแล้ว2 ขวดแล้ว2 ขวด
สี่แล้วนะเพื่อนๆอีก2
ขวดแล้ว
ขวดนะครับ
นะครับผมครึ่งหลังเป็นนำมีตุนมีงานวิจัย
แห้งแห้งอย่างเงี้ย้ ฮะ
มีฮิกานะยูริไม่มีอะไรนะ
อะไรวะพี่นุ๊กมั่งเราไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ย เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิม
รอดอีกแล้วไม่รู้อ่ะ งำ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  อะไรวะ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนเพื่อนอาเจียน
ซาเชียนวีสตาร์ข้างใน
เป็นพืช งอพืชเหล็กแล้วจำ
ไม่มัน
เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กแต่ว่าตัวสไตล์มันเป็นพืช
แต่สุดท้าย นี่นะสือครับ
อีนาสึ
อุ้ย พิมพ์บอส
ใช่เป็นโปเกมอนน้ำ
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
<laughs> มีตัวเดียว
ใช่
มีนุกกันแกล้ง
ฮินบาสนะครับผม แปลงร่าง
มันต้องมีพลิกล็อกข้างในเป็นมังกรแน่นอน
ใช่นะข้างนี้มีใครด้วยนะครับผมใครก็เป็น support ที่ต้องใช้เยอะสำหรับโปเกมอนน้ำนะครับแล้วก็เป็น
มีใครด้วยเหรอ
กราเซีย
ก็เรือ
ซึ่งกราเซีย V ตัวนี้ยังไม่เคยถูกพิมพ์ออกมาด้วยนะเป็นกราเซียตัวใหม่ นะครับผมใช่ใช่กราเซีย
เหรอครับ
V ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่
อ๋อกาทีวีอ๋อวีซาก็เป็นตัวใหม่
ใช่ ใช่ครับผมข้างหลังก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกัน
อีก2 เมตร
ตึ๊ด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 โอเคไม่มีอะไรจัดไป2ขวด
นี่ 6ครับงับ ครับพืช ครับพืช
นั่นคือก็มีแค
ครับพืชมีใบเดียวครับเพื่อนๆยอนยอนมาไม่ก่อยอนมา
่
ออยแอน มีนาทางนี้ด้วย
ใครนะ
นาทางนี้
ความสดใส
งานกฎหมายของนาทางนี้ หน่อยพูดยาวเลย ไม่เดียวครับเพื่อนๆไปเลยให้นก2 ขวด ข้างหลังเป็นน้ำที่ตัวมัน อ๋อเป็นเหมือนเดิมนะครับ
มาพอ2ขวด มาห้ามเสียวห้ามเสียว อย่าหยอกอย่าหยอกอย่าหยอก
โอ้ยมันงอน
เป็น
อุ้ยไง
ฮินบาสชัวมีใครมีกาเซีย กับปลา2ขวด
หมดแล้วเป็นนุก
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมท่านผู้ชม
มันเหลือขวดเดียวอ่ะ
แถมไม่ขวดนี่มา
มาไม่พอครับเพื่อนๆ
เปิดแค่เห็บกล่องเลยเดี๋ยวข้างหลังมาต่อสู้นะครับ
เรา เท่าไหร่เนี่ย8วะ8หรือ10วะ
2 1 6 8 8
8
โอ้โหน้ำลายเยอะเหมือนกันนะ
เยอะนี่
น้ำลายเยอะเหมือนกัน
พลังจิต
เนาะ
รับได้แล้วอ่ะเพื่อจะคิดเยอะนี่เกลือดาเปล่า
เดี๋ยวคือจีวีฮา
ได้ไหม
ใช่
โดนแน่พี่นุ๊ก
โอ้น้ำลายเยอะมากเลยอ่ะ
ไอคนอม2 ขวดอย่ามาพูด
ลูกขอสติ๊ปเลยได้ไหมอ่ะของพี่นกเนี่ย
ฮะสกิปไปเลย อะไรตัวอะไรจำได้แล้วใช่ไหมอ๋อเหมือนกันนี่ไง
เป็นดีออกซิอ่ะ
หน่อยมานี่เลยพี่นุ๊ก มันไม่อยากจะไป2 ขวดแล้วพี่นุ๊ก ข้างหลังเป็นแทนท้ายยังไม่เห็นเลย
เอา2ขวด เอ้ย2ขวดมันอยู่นานอยู่นะ
นานยังไม่อะไรเลยตั้งแต่กล่องแรกเนี่ย
ใช่มันเจียวมันก็ คลิปที่ดีต้องมีซับไตเติลนะพี่โบ๊ท
เรื่องอ่ะไปเลย ยากก็เป็นเพื่อนเดี๋ยวไปฟังเสียงอยู่ก่อนนะ
กล่องริบบิ้น
เฮ้ยยังไม่เคยเจอ
น้ำเหรอ
น้ำอีกแล้วเหรอ น้ำไม่ต้องไปถึงบาร์เลย ตอนที่
เนี่ย วีสตาร์
เป็นเราเล่าอีธาราเหรอ
วีสตาร์ไม่ก็วีแม็ก
บีแม็ก ข้ามแล้วกันนะครับเพื่อนๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว มันแปลงร่าง
ต่อสู้
มันแปลงร่างเป็นไอ้โทไทดอนพอโทไทดอนมันเป็นต่อสู้ไง
ต่อสู้อยู่กับใคร
มีไอ้ตัวกล้าหาญด้วย
ต่อสู้อยู่กับนี่อยู่กับพี่บอสเงยรอด
ข้างหลังมันเจอหน้าด้วย
ดามิคาสึ น่าจะเป็น
ดอกเข็มคิด
นี่ไง ที่มีอะไรนะ
ล็อกแปะ
ล็อกแผ่นใช่ไหมดูเพื่อนๆดู เฮ้ยเริ่มละลายเหมือนกันแล้วเพื่อนนะ ปกติเพื่อนๆที่ได้ยินเนี่ยอมหรือเคี้ยว
เขาก็แต่ว่าเขาก็คงหนุกๆเคี้ยวๆบ้างแหละ
มันมิคาราสึเนี่ยนะ มันก็จะไปต่อที่ น้ำแผ่ครับเพื่อนๆมีน้ำแผ่จริงด้วย
ใช่ใช่
เอาไปบอลเหมือนเดิม
อ้าวแกะใหม่
น้อยเก่งกี้
เอ้ยเดี๋ยว จำได้ว่า มันเป็น <laughs>
มันเป็นดาวเลียน
มันเป็นดาวเทียม
แต่เก่งกี้อดอีกแล้วอ่ะ หลังไปฮิโรเยมันนะครับแล้วก็เชเรน่า
เจอนะ นี่เป็นภาคเลย มีธรรมชาติก้าแต่ว่าข้างหลังเป็นซาเทียน ซาเทียนอยู่นี่ ข้างหลังเป็นธาตุน้ำ อ้าวไม่เหมือนกัน
หยิบนะครับเพื่อนๆผมมองคงมันสวยขนาดนี้วะ ชอบไป ไม่นะ
มีไทรอนนะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่ พาออกมาเป็นรีเปียตลก ตลกเลย
ร่างสองของโคนิตะไงชื่อ
โมนิต้า
โคนิตะ
โมนิตะชื่ออะไรอ่ะ
แกหลบมั้ย
แกหลบ
น้องแกหลบ โอ้เกือบเคี้ยวแล้ว เคี้ยวไปยัง
จุ๊บจุ๊บอยู่ นั่งจุ๊บจุ๊บอยู่
น้ำปลุกแม็กหน้าด้วย รอดไปสามรอน นี่ลูกรออยู่แล้ว สุดท้าย
มาใครมา
เฮ้ยบอลนะ มา
ยังมีฮากาครับแต่ไปสองขวด
มาลองแกะก็ได้หมดฝูงแล้วพี่นุ
เขาบอกแกบอกสองขวด
สองขวดครับ คือสอง
มันทรมานลงเคลียร์ไม่ได้เนี่ย รวมไปแค่แบบนิดเดียวนะมันอยู่นานมากเลยอ่ะ
12อ่ะ ลำยำนะ
เป็นสีเขียว
เป็นลิเฟีย โดนพี่นุ๊กแก่ไหม
นะ
ลิเฟียอยู่กับพี่โบ๊ท
เอาได้พี่นุ๊กกินแล้วเลยเพราะว่าพี่นุ๊กมีโพนิต้าเหมือนกัน เนี่ย <laughs> มาคนละสอง
หมอ คนอะไรมันจะซวยขนาด10 กล่องโดน7วันเนี้ย
<laughs>
เพื่อน
โคตรเจ็บนะ
คนอะไรมันจะซวยขนาดมี10 กล่องเรื่องมา6โดน10มาแล้วโดน7นะ ธรรมะธรรมะครับเพื่อนๆ ธรรมะธรรมะยังไม่รู้แบบอะไร สาธุ เป็นยีออกซี ดีชาตาเหอะ น่าจะใช่หรือมั้ง เดี๋ยวที่วีแม็กครับพี่นุกอะไรอีก2 เม็ดงม
มาอันนึงอ่ะ
2ถ้วย ข้างหลังเป็นคิบานะนะครับเพื่อนๆ ไปเลย2 เม็ด
หมดพอดี
เนาะ คำนวณมาแล้วเดี๋ยวไม่นึงครับพี่นุ๊กแถม
มองไม่เห็นแล้ว พี่โบสรุป
<laughs>
ประมาณนี้ แต่ว่าพี่
มีอะไรหายากสุดครับพี่นุ๊กอะไรเด็ดสุดน่าจะมีราคา
ไม่ผมอะไรนี้ โรตอม ไม่มี
ไม่มีโรตอมเลย
ไม่มีโรตอมวีสตาร์เลย เราแค่แบ่งเป็นโรตอมวีสตาร์เพราะโรตอมวีสตาร์ติด top 16มั้งของรายการแกนอะไรสักอย่าง
เราไม่ออก
รายการใหญ่แบบ 3,000 คน
อามาจิต้า
ก็ยังไม่เห็น
เราก็ลองเหิม
แต่ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็น rate สุ่ม
นี่ถูกจริง
เลยสุ่มจริงไม่รู้เลย ยังบล็อกอะไรมีมากหรือน้อยกว่านี้อะไร
นี่20 กล่องเรายังไม่เจอครบ12 แบบเลยแปลว่าก็โหดอยู่เหมือนกันนะ
แต่ว่าคือพี่นุกอะ19 กล่องได้ครบทุกแบบนะ ก็ต้องลองดูครับผมก็ ถามพี่นุก คุ้มที่จะเปิดสำหรับเริ่มเล่นหรือหาการ์ดบางใบก็คุ้มถ้าเป็นคนที่เล่นหลายๆ deck นะคือเปิดมาเป็น deck อะไรก็เล่นได้เปิดมาตัวนี้ก็เล่นได้ตัวนี้ก็เล่นได้อะไรเงี้ย วีตาก็เล่นได้ ประมาณนั้น
ของมีตัวเล่นได้เยอะ
มันเล่นได้ทุกทั้งตัวเลย มันสามารถหาวิธีตัดให้มันเล่นได้ทั้งตัวเลย
อยากรู้เล่นยังไง
มันเล่น
ต้องกัปตันการ์ดได้เลย
มีกิจกรรมศึกแย่งชิงแกงก้าแล้วก็อิมพีเรียนวีแบ็ก เป็นการ์ดพิเศษที่ ยังไม่เคยมีในไทยอันนี้จะเป็นการ์ด SR เป็นการ์ดต้องบอกว่าเป็นการ์ด AA ของฝั่งไทย
อ๋อก็คือไม่มีที่เมืองนอกอันนี้มีของแต่ที่ไทยเท่านั้น
ไม่ อันนี้ยังไม่เคยมีในไทย เป็นเกงก้า
โอเค
V Max กับอินเทเลียน V Max เนาะผู้ฝากร้านด้วยครับใครที่สนใจการ์ดตอนนี้กับการนอกจากมีโปเกมอนมีการ์ด
อ้าว อ่า
Shadow World มี Summoner New Era
อ่า
ครับผมแล้วก็มี Magic Gathering ด้วยนะครับผม
โอ้
สำหรับใครที่ อยู่ย่านรังสิตหรือว่าสะดวกมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถมาได้เลยร้านเปิดทุกวันนะครับผม 11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง
ก็ถ้าใครสนใจเด็คนี้ก็สั่งได้ใน Shopee เหมือนเดิม
ครับผม
ครับทิ้งลิงก์อยู่ข้างล่าง
แล้วก็ติดตามข่าวสารกิจกรรมในเพจเฟซบุ๊กได้เลยอัปเดตตลอด
มีเพจ Facebook ใช่มีลิงก์หมดเลยของร้านกัปตันการ์ดพี่บดฝากไว้ให้ใต้คลิปหมดเลย
สวยเกี๊ยว
โอเค เอา ลงมาเลยดิมาก่อนมาเลย
โอ้แค่นี้ก็โอ้โห
นี่นะ <laughs> เจ็บด้วยเหรอ
คนโดนก็เจ็บคนดีก็เจ็บ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องตัวแล้วนะครับเป็นนะอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วย จัดระเบียบก่อนนะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดช่องโตแล้วไว้ให้หมดเลยนะครับ ฝากช่องกับสังกาไปด้วยนะครับ มีอะไรช่วยกันเราเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วนะครับสองช่องนี้ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนโตแล้วนะครับเขาเอาเงินมาใช้ทำอะไรกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย พูดไม่จ้าเลย
20 กล่องนี่ก็ 4,000 คนโตแล้วเขาเอาเงินมาทำอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราไม่ไหว
เหนียว